สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด แฉกุนขแมร์ซีเกม แข่งกันเอง รับรองกันเอง ไร้องค์กรกีฬานานาชาติ รับรอง จากกรณีที่ประเทศกัมพูชา เจ้าภาพการจัดแข่งขันกีฬาซีเกม สองพันยี่สิบสาม ยืนยันว่าจะจัดแข่งขันกุนขแมร์แทนที่มวยไทย จนมีประเด็นความขัดแย้งในโลกออนไลน์ระหว่างไทยและกัมพูชา ล่าสุดนายชัยภักดิ์ สิริวัฒน์ พร้อมด้วยสจุดพิเศษ เจริญ วันธนสิน และนายแพทย์ วาริน ตันสุภสิริ รองประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย ในฐานะมนตรีซีเกม ร่วมกันแถลงข่าวถึงปัญหาการแข่งขันกีฬามวยไทย ในชื่อของกุนขแมร์ในกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง ที่ประเทศกัมพูชา ที่สำนักงานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย ถนนศรีอยุธยา สามสิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา นายชัยภักดิ์กล่าวว่า เดิมทีกัมพูชานั้นกำหนดการจัดแข่งขันกีฬามวยหรือมวยไทย สิบเจ็ด เหรียญทอง จากนั้นในการส่งคู่มือการแข่งขันให้แต่ละประเทศในครั้งแรกนั้นของกัมพูชาเมื่อ สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมา ยังคงใช้สหพันธ์มวยไทยสมัครเล่นนานาชาติ หรือ อิฟมา เป็นผู้จัดการแข่งขันอยู่ กระทั่งจะมาเปลี่ยนเป็นสหพันธ์กุนขแมร์นานาชาติ หรือ เค ไอ เอฟ ดูแลแทน ทั้งที่ไม่เคยมีการพูดถึงเรื่องของกุนขแมร์มาก่อนเลย มีเพียงการทำหนังสือเปลี่ยนชื่อมา พร้อมกับมีการวงเล็บคำว่ามวยเอาไว้ด้านหลังคำว่ากุนขแมร์แทน ซึ่งประเด็นนี้คณะกรรมการโอลิมปิกไทยไม่สามารถเข้าไปขัดขวางได้ เพราะไม่อยากให้เกิดความขัดแย้งระหว่างประเทศ เมื่อเจ้าภาพยืนยันว่าจะจัดการแข่งขันกุนขแมร์ ขณะที่ทางสมาคมกีฬามวยไทยสมัครเล่นแห่งประเทศไทย ได้รับคำเตือนจากอิฟมาว่าห้ามส่งการแข่งขัน ฉะนั้นคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยก็จะไม่ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันกุนขแมร์ในซีเกมครั้งนี้ ด้านศาสตราจารย์วงเล็บพิเศษเจริญกล่าวว่า ทางด้านประเทศเจ้าภาพควรจะยึดธรรมนูญซีเกมเป็นบรรทัดฐานว่ากีฬาใดๆที่จะจัดแข่งขันจะต้องได้รับการรับรองจากสหพันธ์ที่ได้รับการรับรองโดยคณะกรรมการโอลิมปิกสากลหรือ โอ ไอ ซี หรือสภาโอลิมปิกแห่งเอเชียหรือ โอ ซี เอ แต่สหพันธ์กุนขแมร์นานาชาติหรือ เค ไอ เอฟ ไม่มีหลักฐานการรับรองจากทั้งสองคณะกรรมการใดๆ เรื่องนี้ได้มีการแย้งไปแล้ว แต่เจ้าภาพจะยังต้องการจัดต่อไป ทางมนตรีซีเกมก็ไม่เข้าไปก้าวล่วงเจ้าภาพแต่อย่างใด ด้านนายแพทย์วรินทร์กล่าวว่า อีกประเด็นก็คือกีฬานั้นๆน่ะจะต้องได้รับการรับรองจากองค์กรต่อต้านการใช้สารต้องห้ามของโลกหรือวาด้าอีกด้วยเท่ากับว่าการแข่งขันในครั้งนี้ไม่ได้มีการรับรองจากสหพันธ์กีฬาที่เป็นระดับนานาชาติใดๆเลยนอกจากนี้นายชัยภักดิ์กล่าวด้วยว่า จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งสุดท้ายที่จะมีการเปลี่ยนแปลงกีฬาตามใจชอบของเจ้าภาพเพราะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงธรรมนูญการแข่งขันกีฬาซีเกมใหม่เพื่อรองรับการแข่งขันในอีกสองปีข้างหน้าที่ประเทศไทยนั้นจะเป็นเจ้าภาพโดยจะปรับลำดับชั้นชนิดกีฬาใหม่ทั้งหมดจากเดิมกีฬาหลักมีแค่สองชนิดก็คือ กรีฑากับกีฬาทางน้ำ ก็จะเพิ่มมาเป็น สิบห้าถึงสิบเจ็ด ชนิดกีฬา ที่อิงจากโอลิมปิกเกมและเอเชียนเกมประเทศที่จะเป็นเจ้าภาพจะต้องจัดให้ได้ครบทุกชนิดกีฬาจากนั้นกีฬารองลงมาก็อยู่ที่เจ้าภาพเลือกนำมาใส่และลำดับสุดท้ายก็คือกีฬาพื้นบ้านจะถูกจำกัดให้เหลือแค่ สองถึงห้า ชนิดกีฬาเท่านั้น โดยตอนนี้ไทยนั้นได้ทำบันทึกข้อตกลงกับมาเลเซียเจ้าภาพปี สองพันยี่สิบเจ็ด และสิงคโปร์เจ้าภาพปี สองพันยี่สิบเก้า แล้วว่าจากนี้ไป สาม ครั้งซีเกมจะใช้ชนิดกีฬาเดียวกันหมด ดังนั้นจะเป็น สาม ครั้งที่เป็นมาตรฐานที่สุดซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับมวยไทยและกุนขแมร์หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับความคืบหน้าล่าสุดเวียดนามเมียนมาส่อแววเมินส่งแข่งขันกุนขแมร์ในซีเกม สองพันยี่สิบสาม หวั่นเดือดร้อนในอนาคต กุนขแมร์ในซีเกมอาจจะกร่อยเวียดนามเมียนมาส่อแววเมินส่งแข่งตามไทยหวั่นส่งผลกระทบในอนาคต สามสิบ มกราคมตามรายงานของพนมเปญโพสต์สื่อดังของกัมพูชานายวัดจำเริญเลขาธิการคณะกรรมการโอลิมปิกกัมพูชาหรือ เอ็น โอ ซี ซี เปิดเผยหลังสหพันธ์กุนขแมร์นานาชาติหรือ เค เค ไอ เอฟ จัดประชุมกติกาการแข่งขันกับเจ็ดชาติอาเซียนโดยอ้างว่าการประชุมในครั้งนี้ถือเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ที่สามารถจัดแข่งกุนขแมร์ในซีเกมครั้งนี้ได้สำเร็จโดยทั้งเวียดนามฟิลิปปินส์ลาวเมียนมามาเลเซียและอินโดนีเซียต่างให้คำมั่นสัญญาว่าจะสนับสนุนและส่งนักกีฬาร่วมการแข่งขันส่วนประเทศไทยนั้นยินยอมที่จะส่งนักกีฬาเข้าแข่งขันแล้วหลังจากที่ก่อนหน้านี้ประกาศว่าจะไม่ส่งนักกีฬาเข้าร่วมและจากการประชุมในครั้งนี้ทำให้มีชาติที่ตอบรับเข้าร่วมการแข่งขันกุนขแมร์ถึงแปดประเทศแล้วจากทั้งหมดสิบเอ็ดประเทศในซีเกม ซึ่งล่าสุดเว็บไซต์ วี ที วี ดอท วี เอ็น สื่อดังของเวียดนามได้ออกมารายงานข่าวว่า เวียดนามกำลังชั่งใจและพิจารณาอย่างหนักว่าจะเข้าร่วมการแข่งขันกุนขแมร์หรือไม่ โดยดองงอกไฮ หัวหน้าโค้ชทีมมวยเวียดนามเผยว่า เวียดนามไม่ควรเข้าร่วมในครั้งนี้ เนื่องจากจะส่งผลกระทบอย่างหนักในอนาคต อีกทั้งเวียดนามยังมีสมาชิกเป็นคณะกรรมการบริหารของสหพันธ์มวยไทยนานาชาติหรือ อิฟมา อย่างไรก็ตาม ทีมมวยเวียดนามจะยังคงรวมตัวกันในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เหมือนเดิม นอกจากนี้ยังมีประเทศเมียนมาที่รายงานมาว่าจะร่วมเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ไม่ส่งนักกีฬาลงแข่งขันเช่นเดียวกันกับไทย ขณะที่สื่อฟิลิปปินส์ก็มีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องนี้เช่นกัน โดยระบุว่าโฮเซริซัน หัวหน้านักกีฬาของฟิลิปปินส์และเจรัน บาซิก หัวหน้ากีฬาต่อสู้ของฟิลิปปินส์ซึ่งเป็นอดีตนักมวยไทย ได้เข้าร่วมการประชุมกับกัมพูชาที่กรุงพนมเปญ ซึ่งกุนขแมร์นั้นจะมีแข่งขัน เก้า รุ่น และยืนยันว่านักชกฟิลิปปินส์จะลงแข่งขันและท้าชิงเพื่อมุ่งสู่เหรียญทอง ความคืบหน้าล่าสุดจากทางเพจ Facebook เอ็ม จี อาร์ Sport ได้โพสต์ข่าวที่น่าสนใจดังนี้ครับ ย้อนมูลเหตุ เลิกชกมวยคาดเชือก นักชกเขมรตายหลังสู้กับคนไทย เรามาย้อนมูลเหตุการยกเลิกการชกมวยคาดเชือกมาจากการต่อสู้ระหว่างนายแพรเลี้ยงประเสริฐ กับนายเจียพระตะบอง หรือที่เรียกกันว่าเจียแขกเขมร หลังจากกระแสที่ว่ากัมพูชาจ้องบรรจุการแข่งขันกุนขแมร์ในซีเกม สองพันยี่สิบสาม ที่จะเป็นเจ้าภาพ ทั้งที่ชื่อเดิมนั้นคือมวยไทยที่ได้รับการยอมรับมากกว่า พันเมืองเขียนไว้ในเล่าเรื่องพี่น้องสกุลเลี้ยงประเสริฐว่า แพรเลี้ยงประเสริฐเป็นคนที่มีร่างกายสูงใหญ่กำยำกว่าพี่น้องทุกคนในสกุลเดียวกันกับเขา ฉะนั้นแพรจึงได้คู่ชกบ่อยที่สุดกับนักมวยฝีมือดีในรุ่นหนักด้วยกัน แต่แพรนั้นพ่ายแพ้ยาก มีแต่คว้าชัยชนะมาไว้เกือบทุกครั้ง ชื่อเสียงของแพรเลี้ยงประเสริฐ จึงเลื่องลือไปไกลถึงพระตะบองประเทศเขมร เจียแขกขแมครูมวยเขมรครัว อยากจะลองดีแพรเลี้ยงประเสริฐ จึงดั้นด้นเดินทางมาจากเมืองเขมร ขอเปรียบคู่ชกกับแพรแบบท้าทายกันทีเดียว คุณพระชลัมจึงเปิดโอกาสให้จัดมวยคู่นี้ ให้พบกันในรายการวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน พศ สองพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด อย่างกระชั้นชิด โดยจัดให้คุณหลวงพิพัฒน์พลกาย เป็นกรรมการห้ามมวยบนเวที และการชกได้ดำเนินมาโดยนักชกเขมร ชกมีชั้นเชิงสูงกว่าในยกต้นๆ ยกสามแพ้ป้อนหมัดเข้ากกหูเจียเขมรครัว แล้วเตะตามด้วยอาวุธเท้างามๆหลายครั้ง เจียจึงกลับเป็นรองมาเรื่อยมา ในยกที่สี่ แพ้ประจงหมัดใส่ถูกที่ซอกคอ นักมวยเขมรเซซุนไม่เป็นขบวน ตามเตะเข้าอีก สองสาม ครั้งที่บริเวณเหนือท้องน้อย เจียถูกเตะหนักทนไม่ไหว ล้มลงนับสิบ ให้กับพี่เลี้ยงนำลงเปหามกันลงไป แต่เจียนั้นบอบช้ำหนัก และอาการกลับทรุดลงมาก จึงต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลในคืนวันนั้น พอรุ่งเช้าก็ได้ข่าวแพร่สะพัดไปทั่วกรุงว่า เจียตายเสียแล้ว เพราะถูกเตะจนกระเพาะปัสสาวะแตก อย่างไรก็ตามเรื่องของนายเจียตายเพราะถูกเตะจนกระเพาะปัสสาวะแตกนั้น ไม่ตรงกับคำให้การของนายแพร โดยเมื่อครั้งที่ พันตำรวจโทสมพงษ์แจ้งเร็วขึ้นไปครอบครูและหัดมวยกับนายแพรและนายโพรง เลี้ยงประเสริฐผู้เป็นพี่ชายนั้น ทั้งสองร่วมกันเล่าให้ฟังถึงเรื่องราวของเหตุการณ์ในครั้งนั้นว่า นายแพรเป็นรองตั้งแต่รูปร่าง นายเจียนั้นใหญ่กว่านายแพรมาก ชนิดนิ้วโป้งกับนิ้วก้อย บนเวทีคราวหนึ่ง นายเจียรุกเป็นการใหญ่ จนนายแพรนั้นไปติดเชือกกั้นเวทีตรงมุม นายโพรงเห็นได้จังหวะ จึงตะโกนบอกนายแพรว่า หนุมานถวายแหวน อันเป็นไม้ตายของสำนัก พอนายเจียโถมเข้ามา นายแพรก็ถีบเข้าไปที่ท้องน้อย จนนายเจียนั้นตัวงอมาข้างหน้า นายแพรจึงใช้หมัดคู่เสยเข้าที่ซอกคอวงเล็บที่เรียกว่าหนุมานถวายแหวน ทำให้นายเจียชะงัก จากนั้นนายแพรก็ใช้มือซ้ายเหนี่ยวคอนายเจียเข้ามาพร้อมกับชกด้วยหมัดขวาอัดเข้าไปที่อก อีกหลายหมัดจนนายเจียนั้นทรุดลง ดังนั้น นายเจียไม่ได้ถูกเตะจนพ่ายชกถึงตาย แต่ถูกหมัดคู่หรือหนุมานถวายแหวนจนน็อกเอาท์ หมดสติหน้าคว่ำลงกับพื้นเวที ผู้ตัดสินนับถึงสิบและชูมือให้กับนายแพรเป็นผู้ชนะ เมื่อปรากฏว่านายเจียตาย วันรุ่งขึ้นตำรวจก็มาจับนายแพรเข้าห้องขัง ฝ่ายตำรวจนครบาลพยายามดำเนินคดีนายแพรให้ถึงที่สุด ทำรายงานผลการสอบสวนเตรียมยื่นฟ้องต่อศาล แต่สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระนครสวรรค์ วรพินิจ เสนาบดีกระทรวงมหาดไทยได้ตรวจรายงานนั้นและรับสั่งระงับคดีไว้ เพราะการกระทำของนายแพรไม่ส่อถึงการเจตนาและได้กระทำไปตามวิถีทางการต่อสู้ ต่อมานายแพรถูกปล่อยตัวให้เป็นอิสระพ้นจากข้อหาฆ่าคนตาย และนายแพรได้รับการรับรางวัลจากการชกเพียงหนึ่งร้อยบาทเพียงเท่านั้น เหตุการณ์นี้นับเป็นเรื่องที่เกรี้ยวกราดที่สุดในประวัติศาสตร์การชกมวยของยุค จากการที่นายแพรชกนายเจียจนตายนี้เอง กระทรวงมหาดไทยเห็นว่าการชกแบบคาดเชือกเป็นการที่โหดร้ายรุนแรงมากเกินไป จึงออกประกาศห้ามไม่ให้มีการชกแบบคาดเชือกอีกต่อไป และให้มาสวมนวมแบบมวยฝรั่งแทน อาจถือได้ว่า ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เป็นวันสุดท้ายของการชกมวยคาดเชือก ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นตำนานนะครับ การชกมวยของนักมวยไทย หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ